ช่วงทุกฤดูกาลก็จะมีผลไม้แต่ละชนิดออกมา ซึ่งแต่ละชนิดนั้นก็เป็นที่รู้จักของพี่น้องประชาชนโดยทั่วไป นะครับ ตอนต้นก็มี มะยงชิด จากมะยงชิดเสร็จก็มาเป็นทุเรียนนะครับ ทุเรียนแล้วก็มาเป็นสับปะรด สับปะรดแล้วมาลางสาดลองกองนะครับ มันก็จะเป็นวัฏจักรหมุนไป เพราะฉะนั้นใน ช่วงที่ผลไม้แต่ละชนิดออกมาเนี่ยเราก็จะทำการประชาสัมพันธ์ให้พี่น้องประชาชนที่ติดตามอยากชิมความอร่อยของผลไม้อุตรดิตถ์จะได้ทราบว่าขณะนี้เริ่มซื้อหากันได้แล้วนะครับ ในการจัดงานในครั้งนี้ก็เป็นการเปิดตัวลางสาดลองกองอย่างเป็นทางการว่าท่านสามารถซื้อหาผลไม้ ที่อร่อยนะครับ แล้วก็รสชาติของลางสาดลองกองของ อุตรดิตถ์นั้นก็ไม่เหมือนกับทางใต้นะครับ อันนี้ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ พี่น้องทั่วไปได้ ให้คำชมมานะครับว่าลางสาดที่นี่หวานนะครับหอมนะครับ อันนี้ก็แบบแล้วก็ไม่ค่อยไม่แฉะอันนี้คือเอกลักษณ์ของเขาครับ
ค่ะท่านลองชิมแล้วใช่ไหมคะท่านว่ายังไงบ้างคะ
งานของเรานะครับ อันที่หนึ่งก็คือจะเป็น ตลาดในการที่จะซื้อขายลางสาดลองกองที่ทางเกษตรจังหวัดเขาคัดมาเรียบร้อยแล้วว่า มีคุณภาพนะครับ อันที่สองนะครับ เราก็จะมี ช่องทางการซื้อขายออนไลน์ด้วยเดี๋ยวทางท่านพาณิชย์จังหวัดก็จะเล่าให้ฟังว่าเราจะมีการส่งเสริมทั้งเยาวชนและคนในจังหวัดแล้วก็พ่อค้าแม่ขายเนี่ยสามารถ ขายทางออนไลน์ได้โดยเรามีซุ้มนะที่จะเปิดช่องทางการตลาดใหม่ๆให้แก่กลุ่มเกษตรกรของเรานะครับ อันที่3นะครับเราก็จะมีการ แสดงดนตรีนะครับเพื่อให้ผู้ที่มาเที่ยวชมนะครับได้ ฟังดนตรีที่ดังๆหลายคนนะครับที่มาแสดงในช่วงของงานเทศกาลลางสาดลองกองนะครับอันที่4เราก็จะมีสินค้า OTOP นะครับ มีทั้ง ของทานอร่อยกับผลิตภัณฑ์นะที่ขึ้นชื่อตอนนี้ก็เม็ดมะม่วงหิมพานต์นะครับ เอามาทานเล่นได้นะครับมีประโยชน์ต่อร่างกาย นะเรา เอานำทาน สับปะรดห้วยมุ่นก็ยังมี ยังหลงเหลืออยู่นะครับสับปะรดห้วยมุ่นดียังไงก็คือเป็นสับปะรดที่หวานนะครับและได้รับการจดทะเบียน GI คือ สิ่งบ่งชี้อัตลักษณ์ของภูมิทางภูมิศาสตร์เรียบร้อยแล้ว เพราะนั้นทานห้วยมุ่นที่มี GI รับรองว่าท่านหาทานที่ไหนก็ไม่เหมือนที่นี่นะครับ อันนี้ก็เป็นกิจกรรมหลักๆในงานลางสาดลองกองของอุตรดิตถ์ครับ
คือลางกองนะคะเราก็จะเรียกว่าเป็นลางกองเนื่องจากมีต้นลางสาดเสียบยอดด้วยลองกองมีรสจัดจ้านหวานอมเปรี้ยวนะคะคือเปรี้ยวนิดนึงแล้วก็มีหวาน หวานแล้วก็อมเปรี้ยวนิดนึงมีกลิ่นหอมเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวนะคะเนื้อเยอะแห้งเปลือกบางนะคะแล้วก็ไม่มียางช่อใหญ่แล้วก็ผลแน่นนะคะสำหรับลองกองของอุตรดิตถ์เรานะคะแล้วก็เพื่อการขับเคลื่อนเศรษฐกิจการค้านะคะแล้วก็ส่งเสริมภาพลักษณ์ของผลไม้ของจังหวัดอุตรดิตถ์นะคะโดยเฉพาะลองกองเราจึงมีกิจกรรมส่งเสริม ประชาสัมพันธ์และการตลาดผ่านช่องทางออนไลน์นะคะสำหรับปีนี้ให้เป็นที่รู้จักและก็การรับรู้วงกว้างนะคะซึ่งจะให้ประชาชนเข้าถึงได้ง่ายแล้วก็สั่งซื้อลองกองได้ผ่านการไลฟ์สดบนแพลตฟอร์ม Facebook นะคะแล้วก็ TikTok ช่วยเพิ่มช่องทางให้ประชาชนรู้จักลองกองมากขึ้นนะคะแล้วก็สามารถรับชมอยู่ที่บ้านได้เลยนะคะสำหรับปีนี้นะคะซึ่งท่านผู้ว่าก็มอบให้สำนักงานพาณิชย์จังหวัดจัดกิจกรรมเพื่อเพิ่มช่องทางให้กับ ประชาชนทุกจังหวัดพื้นที่ใกล้เคียงหรือว่าจังหวัดอื่นๆนะคะได้สามารถสั่งซื้อลองกองของเราได้นะคะ ในการผลผลิตลองกองของเราเนี่ยค่ะเราจะ จัดกิจกรรมจำหน่ายลองกองนะคะเป็นราคาชาวสวนผ่านช่องทางออนไลน์ด้วยการไลฟ์สดนะคะซึ่ง ลองกองเนี่ยค่ะ ซึ่งลองกองเนี่ยค่ะเราก็สามารถสั่งซื้อได้โดยที่คนที่ไม่สามารถมาเที่ยวงานได้นะคะเราก็สามารถชมไลฟ์สดนะคะก็สามารถสั่งซื้อให้เป็นของฝากของเพื่อนของญาติพี่น้องนะคะสั่งตรงให้เราส่งตรงให้กับ ญาติพี่น้องเพื่อนฝูงที่ชอบได้และก็ที่สำคัญเรามีโปรโมชั่นส่งฟรีทุกออเดอร์นะคะ
ค่ะ
ก็สามารถสั่งซื้อได้ขณะไลฟ์ได้ก็ขอเชิญชวนพ่อแม่พี่น้องนะคะรับชมไลฟ์สดนะคะได้ที่บูธสำนักงานพาณิชย์จังหวัดนะคะในงานเทศกาลลางสาดลองกองหวานเมืองมหัศจรรย์ผลไม้สำหรับท่านที่ไม่ได้มาเที่ยวงานก็ขอเรียนเชิญรับชมไลฟ์นะคะก็